สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับรายการเคล็ดไม่ลับคลับสุขภาพกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ค่ะเราอยู่กับผู้ใช้จริงนะคะ ที่จะมาบอกเล่าเรื่องราวการรับประทานผลิตภัณฑ์ G2X ให้กับเราได้ฟังกันค่ะ แล้ววันนี้นะคะส้มอยู่กับคุณฉะอ้อนสวายค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ก่อนอื่นเลยค่ะ ต้องขอสอบถามก่อนว่าคุณฉะอ้อนเองเนี่ยมีปัญหาสุขภาพหรือว่ามีโรคประจำตัวอะไรไหมคะ
สุขภาพแข็งแรงดีแต่นี่ว่า มันจะเป็นถุงลมโป่งอะนะ
ค่ะ
เป็นโรคเดียวแล้วเนี่ย
อืม
นอกนั้นไม่มี
ค่ะ แล้วก่อนหน้านี้เห็นทราบว่าเวลาไปทำงานเนี่ยทำงานหนักมากๆเลยใช่ไหมคะ
หนักงานปูนงานแบบว่างานปูนงานอะไรอย่างเงี้ย
อืม
งานฉาบเงี้ยก็เป็น ทำงานก่อสร้างอะ
ค่ะ
ทำงานก่อสร้างอะ
แล้วช่วงที่ทำงานเนี่ยมีอาการยังไงบ้างคะ
มันเหนื่อยไงมันเหนื่อยพอมันเหนื่อยมากก็ถึงได้หยุดนะพอหยุดแล้วบอกว่ามันไปทำแล้วมันเหนื่อยมาก
อืมค่ะ เหมือนไม่ไหวร่างกายไม่ไหวเนาะ
ไม่ใช่ร่างกายไม่ไหวก็ได้ทานโสมเห็ดเนี่ยเห็ดหลินจือผสมกันนะ
อืม ค่ะ
ก็ ดีขึ้นน่ะมันไม่เหนื่อยมันไม่อะไรมัน นอนก็สบายหลับก็สบายกินข้าวได้ทุกมื้อ
อื ม ค่ะ เรียกว่าโดยรวมคือร่างกายสดชื่นขึ้น
สดชื่นขึ้น
อืม ค่ะ อันนี้ทานมาได้นานแล้วหรือยังอะคะ
ก็ประมาณ4 เดือนน่ะ
โอ้โฮ 4 เดือนเลยค่ะแล้วเริ่มรู้สึกว่าแบบสุขภาพเราดีขึ้นตอนไหนอะคะ
4 เดือน ประมาณ มัน15 วันกว่าๆเนี่ยแหละ15
อ
วันกว่าๆเนี่ย
ืมค่ะ ก็คือหลับดีขึ้น
หลับดีขึ้นอะไรก็ดีขึ้นหมดอ่ะ
อืม ค่ะ แล้วตอนนี้กลับไปทำงานได้ไหมคะตอนนี้
ตอนที่ก็ทำงานอยู่กับบ้านอ่ะทำงานอยู่บ้าน
โอ้เรียกว่าแบบว่าสุขภาพแข็งแรงขึ้นก็ทำงานได้มากขึ้นเนาะ
ใช่ ใช่ทำงาน
อืมค่ะแล้วตัวนี้อะค่ะรู้จักตัวโสมผสมเห็ดหลินจือหรือว่าตัว G2X จากที่ไหนเอ่ย
เจอว่าของน้องสาวไงมาน้องสาวก็
ค่ะ
ให้ทานแบบทุกวันทุกเที่ยวมาหาของเขานะ
โอ้
มาให้สาวทุกเที่ยว
ค่ะเรียกว่าน้องสาวเป็นคนแนะนำเคล็ดลับในการดูแลสุขภาพดีๆให้นั่นเองเนาะ
ใช่ ใช่ เขาบอกลองกินดิบอกว่าลองทานดูดิลองทานเห็ดหลินจือตัวนี้ดีนะ
ค่ะ
ผสมอะไรเนี่ย ผสมโสมเนี่ย
ค่ะอืมค่ะทานวิธีการทานก็คือทานเป็นก่อนนอนหรือว่าตอนเช้าอะคะ
ก่อนนอน ก่อนนอน ก่อนนอนเม็ดหนึ่ง
ค่ะ
แล้วมาเช้าเม็ดหนึ่ง
อ๋อ
แล้วก็นอกนั้นก็ มาไปชานมาตอนเย็นเลย
อืมสุดยอดมากเลยค่ะ
แล้วก็ตอนนั้นก็ ทานแบบเป็นซองเฉยๆอ่ะ
อ๋อมีทาน
วันก็3 ซอง4 ซองอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ อ๋อมีทานตัวเซนโกควบคู่ด้วยเนาะ
ใช่ก็คู่ไปด้วย
อ๋อสุดยอดมากเลยค่ะ
แล้วมันก็มันไม่นั่นนะมันไปไหนได้สบายแบบว่า ลองดูเถอะครับลองดู ไปไหนได้สบายจริงๆแล้วไม่ต้องห่วงเลยว่าเราจะไปกินยาไอ้ตัวที่โรงพยาบาลเขามาส่งมาที่เราไปหานะหมอก็ส่งมาอย่างเงี้ยเอามาทานที่บ้านเนี่ย
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
ลืมเลยไม่ต้อง
<chuckles> ลืมทานเลยนะคะ
ลืมทาน
อืม
ดื่มทานเลยไม่ต้องนั่นเลย
ค่ะ จริงๆก็คือสามารถทานควบคู่กับยาที่คุณหมอให้ได้เลยเหมือนกันเนาะก็คือ
ใช่ใช่
ดูแลสุขภาพควบคู่กันไปได้ด้วยนั่นเองนะคะค่ะวันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณคุณฉะอ้อนมากๆเลยนะคะที่มาร่วมแบ่งปันแล้วก็แชร์ประสบการณ์ดีๆนะคะในการรับประทานผลิตภัณฑ์
ใช่ครับ ใช่ใช่ครับ
G2X ให้กับเราได้ฟังกันนะคะ
ลองเถอะลองดู ว่ามันดีหรือไม่ดีผมว่าดีนะ
โอ้โหนี่คุณฉะอ้อนแนะนำเองเลยนะคะ
ดีจริงๆไม่ใช่ว่าจะเอาเขามาออกโฆษณาเอานั่นนะแต่เรา
ค่ะ
ทานไปแล้วมันดีจริงๆเนี่ย
อืม
ตอนนี้ไม่ได้ทานคนเดียวนะครับภรรยาผมก็ทานด้วยนะครับ
ค่ะ โอ้โหสุดยอดมากๆเลยค่ะ
จริงๆครับภรรยาทานด้วย
ค่ะเรียกว่าแบ่งปันนะคะเคล็ดลับสุขภาพดีๆนอกจากตัวเองจะสุขภาพดีแล้วยังแบ่งปันให้กับภรรยาคนใกล้ตัวแล้วก็คนที่เรารักด้วยนั่นเองเนาะเยี่ยมยอดมากเลยค่ะคุณผู้ชมวันนี้นะคะเราก็ได้ฟังเคล็ดลับในการดูแลสุขภาพดีๆนะคะจากคุณฉะอ้อนแล้วก็ผลิตภัณฑ์
ใช่
G2X ไปเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วสำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะแล้วพบกันใหม่กับรายการเคล็ดไม่ลับคลับสุขภาพนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ครับ